หากพูดถึงเรื่องของความเชื่อของคนไทย ตามที่พวกเราได้สืบทอดกันมา ก็ต้องบอกเลยครับ ว่ามันมีความเชื่ออยู่หลายรูปแบบ ทั้งเรื่องจริงและเรื่องที่แต่งขึ้น แต่ก็มีผู้คนบางกลุ่มครับ ที่ไม่เคยสนใจ และไม่เชื่อกับสิ่งเหล่านี้ และหนึ่งในนั้นก็คือตัวของผมเองครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเปานะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่า ก็ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมอยากจะนำมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ เพื่อไม่ให้มีใครทำตาม และผิดพลาดแบบผมได้อีก ส่วนผลลัพธ์ของมัน ผมก็ได้สำนึก และยอมรับผิดในทุกๆอย่าง ซึ่งไม่ว่าหลังจากนี้ ผลกรรมที่ผมได้รับ จะมาในรูปแบบไหน ผมก็ยินดีและจะยอมรับมันในทุกๆอย่าง เรื่องราวของผม มันได้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ในตอนนั้น ครอบครัวของผม ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคน มีแม่ มีพี่ชาย และก็ตัวของผมเอง พี่ชายของผมมีอาชีพเป็นหมอครับ ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับผม ที่เรียนไม่จบ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยการเล่นดนตรีตามร้านอาหาร แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าอาชีพนักดนตรีในตอนนั้น รายได้ไม่ได้แย่เลยนะครับ อีกทั้งบางเดือน รายได้ก็เกือบจะเท่าพี่ของผมเลยด้วยซ้ำ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่งครับ มันเป็นคืนที่พี่ของผม ต้องเข้าเวรในกะดึก ซึ่งก็เป็นประจำเหมือนในหลายๆคืน ที่พี่ของผมจะต้องอดหลับอดนอน เพื่อทำหน้าที่ของตัวเอง ในคืนนั้นครับ หลังจากที่พี่ของผมวางสายจากแม่ ในเวลาประมาณสามทุ่มเศษๆจนกระทั่งเวลาประมาณตีสาม ที่ผมเพิ่งเลิกงานจากร้านอาหาร และกลับมานั่งรอพี่กินข้าวเหมือนเช่นทุกๆวัน แต่มันก็ได้มีโทรศัพท์สายหนึ่ง ได้โทรเข้ามาที่เบอร์แม่ของผม จนทำให้แม่ของผม แทบจะเป็นลมล้มพับลงไป เปา พี่ปูนรถคว่ำ ตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู กำลังส่งตัวไปผ่าตัด แม่ของผมได้พูดขึ้น หลังจากที่วางสาย พร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ซึ่งทันทีที่ผมได้ฟัง ผมก็ตกใจจนแทบทำอะไรไม่ถูก ในคืนนั้น ผมก็พยายามตั้งสติ และก็รีบพาแม่ไปที่โรงพยาบาล ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่พี่ปูนประจำอยู่นั่นแหละครับ โดยที่เราทั้งสองคน ก็นั่งรออยู่หน้าห้องผ่าตัดกันจนถึงเช้า จนกระทั่งกระบวนการรักษาก็ได้เสร็จสิ้นลง ทางคุณหมอที่เป็นรุ่นพี่ของพี่ปูน ก็ได้เรียกผมกับแม่เข้าไปคุย หมออยากให้เผื่อใจไว้นะครับ ปูนอาจจะไม่กลับมาแล้ว หมอทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับปูนแล้วครับ ว่าเขาจะกลับมาได้ไหม หลังจากที่คุณหมอพูดจบ แม่ของผมท่านก็บีบมือของผมเอาไว้แน่น ท่านไม่มีน้ำตาสักหยดแล้วนะครับ แต่ลึกๆแล้ว ผมก็รับรู้ได้เลยครับ ว่าท่านทั้งเจ็บปวด และทรมานอย่างสุดชีวิต จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ ความหวังของครอบครัวเราก็ริบหรี่ลงเรื่อยๆ อาการของพี่ปูนไม่ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย พี่ปูนยังไม่ฟื้น การหายใจของพี่ปูนยังติดขัด การตอบสนองต่อยาก็แทบจะเป็นลบทั้งหมด ซึ่งทางแม่ของผม ท่านก็ได้บอกกับทางป้านิดที่มาเยี่ยมพี่ปูนในวันนั้น ว่าท่านจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้พี่ชายของผมได้กลับมา ลองไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูไหม ศาลหน้าโรงพยาบาลก็ได้ ยังไงก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ส่วนทางนี้ คุณหมอเขาก็ช่วยเต็มที่อยู่แล้ว ทางเราก็ทำทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้ก็แล้วกัน ถ้าได้อย่างสมใจหวังแล้ว ก็ค่อยไปแก้บนทีหลัง เปา วันนี้ขับรถให้แม่หน่อยนะ แม่จะลองไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู ด้วยความที่แม่ของผม ท่านก็เป็นคนที่มีอายุประมาณหนึ่ง และก็เชื่อเรื่องทางด้านนี้อยู่แล้ว ในช่วงบ่ายวันนั้น แม่ของผมจึงได้ขอให้ผมขับรถให้ แล้วก็ตระเวนไปตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อบนบานศาลกล่าว เพื่อขอพรให้กับพี่ปูน ได้กลับมาหาพวกเราอีกครั้ง ผมกับแม่ก็เริ่มกันที่ศาลหน้าโรงพยาบาลเลยครับ โดยที่แม่ของผมก็ได้บนเอาไว้ว่า ถ้าหากพี่ปูนหายดี และได้กลับบ้าน ท่านจะนุ่งขาวห่มขาว ถวายหัวหมูหนึ่งหัว ไข่ต้มหนึ่งร้อยฟอง แกงไก่ฟักทองของโปรดของพี่ปูน เหล้าสีหนึ่งขวด จะถือศีลห้า และจะเลิกกินเนื้อสัตว์ไปตลอดชีวิต มันเป็นการบนบานที่หนัก และยากมากๆเลยนะครับ แต่ผมก็เข้าใจดี ว่าความรักลูก ทำให้ท่านยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อรักษาชีวิตของลูกเอาไว้ เปา แม่จะขอให้ลูกงดกินเนื้อสัตว์ งดแอลกอฮอล์สักหกเดือนได้ไหม ถือว่าทำเพื่อพี่ปูนก็แล้วกัน เออ ครับ ได้ครับแม่ ผมตอบตกลงไปครับ โดยที่ไม่ทันได้คิดอะไรมาก เพราะก็แค่อยากให้พี่ปูนนั้นหายดี โดยในวันนั้น แม่ก็ได้ขอให้ผมพาไปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งรวมทั้งหมดแล้ว ก็เป็นจำนวนถึงเจ็ดที่ด้วยกัน จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ ท่ามกลางความสิ้นหวัง พวกเราก็เริ่มได้รับสัญญาณที่ดีครับ ทางคุณหมอที่เป็นคนดูแลพี่ปูน ได้โทรมาหาพวกเรากลางดึก แล้วก็บอกกับพวกเราว่า พี่ปูนได้ฟื้นจากการนอนหลับแล้ว ผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ว่าปาฏิหาริย์มันจะมีอยู่จริงๆ พี่ปูนที่นอนหลับไปเต็มๆถึงสองอาทิตย์ จะกลับมาจากความตายได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งหลังจากวันนั้น ทางคุณหมอก็ได้ดูแลพี่ปูนเป็นอย่างดี และได้ทำการผ่าตัดอีกหลายครั้ง จนกระทั่ง พี่ปูนก็เริ่มกลับมามีเรี่ยวแรง ทำกายภาพบำบัด และเริ่มเดินได้อีกครั้ง พี่นึกว่าจะไม่รอดแล้ว แม่งเหมือนหลงป่าเลยว่ะเปา มันเหมือนพี่เดินไปเรื่อยๆ เดินเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อย พี่หาทางออกไม่เจอเลยว่ะ แต่บางทีพี่ก็ได้ยินเสียงแม่กับเปานะ พี่ก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าพี่จะกลับมาได้ พี่ปูนได้เล่าให้ผมฟังครับ กับความรู้สึก ที่เขาได้หลับไปเต็มๆถึงสองอาทิตย์ และในช่วงนั้น ในช่วงที่พี่ของผม ยังต้องทำกายภาพบำบัดอยู่ในโรงพยาบาล ทางแม่ของผมก็ได้เริ่มจัดเตรียมของต่างๆ เพื่อนำไปแก้บนตามที่เราได้บนเอาไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะแกงบวชฟักทอง ต้มหัวหมู ต้มไข่ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มจากศาลหน้าโรงพยาบาล แล้วก็ค่อยๆทยอยไปตามที่ต่างๆก็แล้วกัน ในเช้าวันรุ่งขึ้น แม่ของผมก็ได้จัดเตรียมอาหารตั้งแต่เช้า และก็ได้นำไปแก้บนในช่วงสายๆ ซึ่งหลังจากที่นำของไปถวายเสร็จ แม่ก็ได้ถามกับผมว่า เปา จะงดเนื้อสัตว์ จะงดแอลกอฮอล์ตั้งแต่วันไหน เริ่มพรุ่งนี้เลยได้ไหม ผมก็อึ้งไปสักพักหนึ่งครับ แต่ก็รับปากแม่ของผมไป ซึ่งเวลาหกเดือนที่ผมต้องงด ก็ต้องบอกเลยครับ ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับผมจริงๆ เพราะด้วยอาชีพนักดนตรีของผม การที่ต้องพบปะผู้คนมากมาย และต้องอยู่ในสังคมกลางคืน มันก็ยากที่จะทำได้จริงๆครับ ครับแม่ เดี๋ยวเปางดให้พรุ่งนี้เลย ผมได้ตอบตกลงออกไปครับ โดยที่ใจลึกๆของผมแล้ว ผมก็ยังสองจิตสองใจ เพราะโดยปกติแล้ว ผมก็แทบไม่เคยเชื่อเรื่องเหล่านี้ ผมแทบไม่เคยไหว้พระ ไม่เคยกลัวผี และไม่ศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งนั้น ซึ่งทุกอย่างที่ผมได้รับปากออกไป ก็เพื่อเพียงทำให้แม่สบายใจก็เท่านั้น แล้วอีกอย่าง ที่ผมเชื่อว่าพี่ของผมรอดมาได้ ก็เพราะว่าพี่หมอ ที่เป็นรุ่นพี่ของพี่ปูน ได้พยายามอย่างสุดความสามารถเสียมากกว่า จนกระทั่งในวันรุ่งขึ้นครับ ผมก็ได้ไปเล่นดนตรีเหมือนเช่นเคย ซึ่งในวันนั้น มันก็เป็นเหมือนเช่นทุกวันครับ ที่ผมมักจะจิบแอลกอฮอล์ ในช่วงเวลาที่อยู่บนเวที ซึ่งหลังจากที่ผมได้จิบไป ผมก็นึกขึ้นมาได้ครับ ว่าผมได้รับปากกับแม่เอาไว้ ว่าจะต้องงดแอลกอฮอล์เป็นเวลาหกเดือน เอานะ ไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน ผมคิดในใจครับ แล้วก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ จนกระทั่งในวันรุ่งขึ้น มันก็เป็นเหมือนเช่นเดิมครับ เพราะในทุกๆครั้งที่ผมมาทำงาน ผมก็มักจะต้องเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคน ที่มักจะส่งแก้วมาให้กับผม แล้วอีกอย่าง อาหารการกินที่ร้านอาหาร รวมถึงข้างในผับ มันก็เลือกไม่ได้หรอกครับ กับอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ แล้วผมก็ไม่อยากเรื่องมาก ไม่ว่าทางเจ้าของร้าน จะจัดมาให้แบบไหน ผมก็ควรจะทานแบบนั้นเสียมากกว่า จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายวัน ซึ่งในทุกๆครั้งที่ผมได้เจอหน้าแม่ของผม ผมก็มักจะรู้สึกผิดอยู่ไม่น้อย แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกเปลี่ยนไป ซึ่งในเย็นวันหนึ่งครับ ในขณะที่ผมขับรถออกจากโรงพยาบาล ผมก็ได้มองไปที่ศาลที่ผมได้นำของมาแก้บน ซึ่งสิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นหัวหมูเน่าๆ ไข่ต้มที่แตกกระจายอยู่บนพื้น แกงบวดฟักทองที่มีแมลงวันตอม ส่วนแอลกอฮอล์มันก็ได้หายไปแล้วนะครับ นั่นแหละครับ ผมรู้สึกได้ถึงความไร้ประโยชน์ กับการนำของมาวางโดยไร้เหตุผล โดยอ้างอิงจากความเชื่อที่ไร้สาระแบบนี้ ซึ่งหลังจากนั้น ผมก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ แล้วก็เลือกที่จะโกหกแม่เสียมากกว่า จนกระทั่งหลายสัปดาห์ผ่านไปครับ ผมก็ได้พาแม่ไปทยอยแก้บนจนเกือบหมด โดยที่ยังเหลืออีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นศาลเพียงตาเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ข้างถนน ที่ผมกับแม่ได้ไปพบเจอโดยบังเอิญ เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งพี่ของผมก็เริ่มหายเป็นปกติ และได้กลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้าน ซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกเลยครับ ว่าครอบครัวของเรา ก็เริ่มกลับมามีความสุขอีกครั้ง เปา เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแก้บนที่สุดท้ายนะ แม่จะฝากเปาไว้คนเดียวได้ไหม แม่เป็นห่วงพี่ปูน ยังไม่อยากให้มันอยู่คนเดียว ได้ครับแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เปาแวะไปก่อนไปเล่นดนตรี ในวันรุ่งขึ้น ซึ่งตั้งแต่เช้า แม่ของผมก็ได้ทำอาหาร เหมือนที่ท่านได้บนเอาไว้ครับ ซึ่งในที่สุดท้ายนี้ แม่ของผมก็ได้ทำอาหารเพิ่มขึ้นมาอีกหลายอย่าง พร้อมกับเหล้าถึงสามขวด เพราะท่านได้บอกว่า ตรงนี้อาจจะเป็นทางผีผ่าน เพราะเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมาย จึงอาจจะมีสัมภเวสีอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งอาหารที่แม่ของผมทำ มันก็น่ากินเอามากๆเลยนะครับ แล้วอีกอย่าง ตั้งแต่แม่ของผมท่านได้งดเนื้อสัตว์ แล้วก็เข้าใจว่าผมจะต้องงดด้วย ท่านก็ไม่เคยทำอาหารเหล่านี้อีกเลยนะครับ ในบ่ายวันนั้น ผมก็ได้รับอาหารเหล่านั้นมา แล้วก็ขับรถไปที่ศาลเพียงตาแห่งนั้นเพียงคนเดียว ซึ่งเมื่อผมได้ขับไปเรื่อยๆ ความคิดบางสิ่ง มันก็ได้แวบเข้ามาในหัวของผม ใช่แล้วครับ ผมอยากจะเก็บอาหารดีๆเหล่านั้น เอาไว้กินเองเสียมากกว่า เพราะหากจะนำไปวางไว้หน้าศาลไม้เก่าๆ ที่มโนว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันก็คงจะไร้ประโยชน์ และเน่าเสียไปแบบไม่ได้อะไร ผมตัดสินใจกลับรถครับ แล้วก็ตรงไปที่ร้านอาหารทันที ซึ่งเมื่อไปถึง ผมก็เห็นเพื่อนในวงดนตรีของผม ได้นั่งรอกันอยู่ในที่ประจำ และก็นั่นแหละครับ ผมได้ยื่นอาหารมากมายเหล่านั้น พร้อมกับเหล้าสองขวด ให้กับเพื่อนๆในวงดนตรีของผม เพื่อนำมารับประทาน รวมกับอาหารที่ร้านจัดไว้ให้ ผมและเพื่อนๆก็ดื่มกินกันอย่างอร่อยอร่อยครับ และทุกคนต่างก็แซวกันว่า ถ้าหากแม่ของผมได้มาเปิดร้านอาหารข้างๆ ร้านอาหารแห่งนี้ก็คงจะต้องเจ๊งอย่างแน่นอน ทุกคนหัวเราะกันครับ แล้วก็ทานอาหารกันต่ออย่างมีความสุข จนกระทั่ง เด็กยกของคนหนึ่ง ก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ผมเห็นน้องคนนั้น ได้มองมาที่ถุงอาหาร ที่ผมได้ใส่มาในวันนั้น พี่ ทำไมมีธูปเทียน ทำไมถึงมีดอกไม้มาด้วย ของไหว้หรือเปล่าครับเนี่ย หลังจากที่เด็กยกของพูดจบ ทุกคนก็อึ้งกันหมดเลยนะครับ แล้วก็หันมามองหน้าผมเป็นทางเดียวกัน ซึ่งบรรยากาศในตอนนั้น มันก็ไม่สู้ดีแล้วนะครับ ทุกคนต่างก็ขวัญเสีย แล้วก็กังวลกันเป็นอย่างมาก มึงทำอะไรของมึงวะ นี่ของแก้บนให้พี่มึงใช่ไหม มึงเอามาให้พวกกูกินได้ยังไง พี่คนหนึ่ง ที่ทำงานอยู่ในร้านอาหาร ก็ได้บ่นผมเสียงดังเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้เล่าเรื่องทุกอย่างไป ทุกคนต่างก็โกรธ แล้วก็ไม่พอใจผมเป็นอย่างมาก ใครกินไปบ้าง ออกไปหลังร้านเดี๋ยวนี้ ทางพ่อครัว ซึ่งก็น่าจะเป็นผู้ที่อาวุโสที่สุดในตอนนั้น ก็ได้เรียกทุกๆคนที่อยู่ในโต๊ะอาหารให้ออกไปรวมกันที่หลังร้าน ซึ่งภาพที่ผมเห็น ผมก็เห็นพ่อครัวคนนั้น ได้โทรหาใครสักคน แล้วก็ทำพิธีบางอย่าง โดยนำน้ำใส่ขัน จุดธูปเทียน แล้วก็ท่องคาถา ซึ่งผมก็เข้าใจเอาเองนะครับ ว่าท่านน่าจะทำน้ำมนต์ ซึ่งหลังจากที่ทำเสร็จ ท่านก็ให้ทุกคนที่กินกับข้าวของผม ได้ดื่มน้ำมนต์อันนั้น แล้วก็ให้ล้วงคออ้วกออกมาให้หมด ซึ่งภาพที่ผมเห็น ผมก็ทนดูไม่ได้เลยนะครับ ทั้งรู้สึกผิด ทั้งไม่เข้าใจ และอะไรหลายๆอย่าง มันได้ผสมปนเปกันไปหมด ไอ้เปา กับข้าวอร่อยดีนะ ฝีมือแม่มึงใช้ได้เลยว่ะ ไอ้ตั้ม ซึ่งเป็นมือเบสในวงของผม มันก็ได้เดินมาตบไหล่ของผม ในขณะที่ผมได้ยืนสูบบุหรี่อยู่ด้านนอก แล้วมันก็บอกกับผมว่า อาหารที่แม่ของผมทำนั้น เป็นอาหารที่อร่อยเอามากๆ มึงไม่ไปดื่มน้ำมนต์หลังร้านเหรอวะ ไร้สาระนะ อาหารก็คืออาหาร ถ้าผีหากินเองไม่ได้ มันก็คงมาช่วยเราไม่ได้หรอก เดี๋ยวหัวหมูกับเหล้าเนี่ย กูขอเอากลับบ้านก็แล้วกัน หลังจากที่ไอ้ตั้มพูดจบ มันก็หยิบหัวหมูที่หั่นเป็นชิ้น จิ้มลงในน้ำจิ้มที่มันได้ถือออกมา แล้วก็กินให้ผมดู เพื่อเป็นการปลอบใจผม แล้วเราก็หัวเราะกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกดีใจ ที่อย่างน้อย ก็ยังมีคนที่ไม่งมงาย และคิดเช่นเดียวกันกับผม ในคืนวันนั้น ผมก็ไม่ได้รับงานที่อื่นต่อนะครับ และก็ได้กลับมาบ้านในช่วงประมาณเที่ยงคืน และเมื่อผมกลับมาถึง ผมก็ได้วางกีตาร์ไว้ที่ประจำตรงปลายเท้า พร้อมกับเหล้าที่เหลืออีกหนึ่งขวด จนกระทั่งผมก็อาบน้ำ แล้วก็นอนหลับไป ในขณะที่ผมกำลังนอนอยู่ครับ ผมก็รู้สึกแปลกๆ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า มีใครหลายคน ได้กำลังนั่งอยู่ในห้องของผม และเมื่อผมลืมตาขึ้นมาครับ ผมก็ได้รู้สึกถึงความน่ากลัว ที่ผมไม่เคยเชื่อมาตลอดชีวิต ผมเห็นผู้ชายประมาณหกคน ได้นั่งล้อมวงกันอยู่ที่ปลายเท้าของผม แล้วก็ดื่มกินเหล้าขวดนั้น โดยไม่สนใจผมที่นอนอยู่แม้แต่น้อย ผมพยายามข่มตาหลับต่อไปครับ โดยที่พยายามไม่สนใจกับสิ่งแปลกประหลาดเหล่านั้น จนกระทั่งในรุ่งเช้า เมื่อผมได้ตื่นขึ้นมา ผมก็พยายามปลอบใจตัวเองครับ ว่าทุกอย่างที่ผมเห็นเมื่อคืน มันเป็นเพียงแค่ความฝันก็เท่านั้น แต่ก็นั่นแหละครับ เมื่อผมได้ลุกขึ้นมาจากเตียง ผมก็พบว่า ขวดเหล้าที่ผมวางเอาไว้ข้างกีตาร์ มันได้ขยับมาวางอยู่กลางพื้นห้อง พร้อมกับเหล้า ที่เหลืออยู่เพียงก้นขวดเท่านั้น ผมไม่รู้นะครับ ว่าเหล้ามันหายไปได้อย่างไร แล้วใครที่เข้ามาทำเรื่องแบบนั้น หรือสิ่งที่ผมเห็นเมื่อคืนนี้ มันจะเป็นผีที่มีอยู่จริงๆ ไอ้เปา ตื่นหรือยัง ไอ้ตั้มมันตายแล้วนะ มันรถคว่ำเมื่อคืน ผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ซึ่งหลังจากที่ถามเรื่องราวต่างๆผมก็ได้ทราบว่าไอ้ตั้มมันได้เมาแล้วขับ โดยที่รถของมัน ได้ปีนขึ้นเกาะกลางถนน แล้วก็ไปตกลงในคูน้ำที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ถึงตรงนี้ ผมก็เริ่มเอะใจนิดๆแล้วนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่ผมเจอในช่วงกลางดึก กับการเสียชีวิตของตั้ม และการไม่แก้บนของผม มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันหรือไม่ ในช่วงงานศพของตั้ม บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ทุกๆคนต่างก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนกระทั่ง ในช่วงคืนสวดศพวันสุดท้าย ก็ได้มีคุณลุงท่านหนึ่งครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของตั้ม ซึ่งท่านก็ได้เดินเข้ามาที่กลุ่มนักดนตรีของพวกผม แล้วท่านก็ได้บอกกับพวกผมว่า พวกเอ็งรู้ไหม ไอ้ตั้มมันตายไม่ปกติ มันยังไม่ถึงเวลาของมันด้วยซ้ำ ใครทำอะไรไว้ เอ็งก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ หลังจากที่คุณลุงพูดจบ ผมก็เสียวสันหลังวาบเลยนะครับ เพราะคุณลุงได้จ้องมาที่หน้าของผม และได้หมายถึงผมอย่างแน่นอน หลังจากวันนั้น ผมก็พยายามไม่คิดอะไรมากครับ เพราะโดยปกติแล้ว ไอ้ตั้มมันก็เป็นคนที่ดื่มเหล้าหนัก ซึ่งในหลายๆ ครั้ง มันก็มักจะเมาแล้วขับ หรือไม่ก็นอนหลับอยู่หลังร้านอยู่บ่อยครั้ง ในหลายๆวันถัดมา ผมก็พยายามใช้ชีวิตอย่างปกติ และพยายามลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไป แต่มันก็ยังมีเรื่องที่น่าขนลุก ได้เกิดขึ้นครับ ในช่วงกลางดึกคืนหนึ่ง มันได้มีโทรศัพท์เข้ามาที่เครื่องของผม และเมื่อผมรับ มันก็ทำให้ผมรู้สึกขนหัวลุกอย่างสุดชีวิต ไอ้เปา กูไม่น่ากินของของมึงเลยว่ะ กูเชื่อแล้ว ว่าผีมีจริง ผมผงะออกจากโทรศัพท์เครื่องนั้นเลยครับ และเมื่อผมพยายามตั้งสติ และเปิดดูอีกครั้ง แต่สายมันก็ได้ตัดไปแล้วนะครับ พร้อมกับเบอร์ของไอ้ตั้ม ที่เป็นสายล่าสุดที่คุยกับผม ผมใจเสียไปหลายวันเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ไปเล่นดนตรีที่ร้านอีก ซึ่งถึงตอนนี้ พี่ปูนก็เริ่มกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง และเริ่มกลับไปทำงานที่โรงพยาบาล ซึ่งพี่ปูนก็ใจแข็งมากเลยนะครับ แม้จะเพิ่งประสบอุบัติเหตุจนเกือบตาย แต่พี่ปูนก็ยังกล้าออกรถคันใหม่ เพื่อกลับไปทำงานของตัวเองอีกครั้ง จนกระทั่งในวันหนึ่งครับ ซึ่งก็เป็นวันที่แทบจะบีบหัวใจของผมที่สุดในชีวิต ในช่วงเวลาประมาณตีสามเศษๆผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่งครับ มันเป็นเสียงของคนหลายคน ได้ยืนล้อมอยู่ที่เตียงของผม แล้วผมก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ได้พูดขึ้นโดยน้ำเสียงที่แหบแห้ง กูเตือนมึงแล้วนะ เพื่อนมึงกูก็เอาไปแล้ว มึงสัญญาอะไรกับพวกกูไว้ ทำไมมึงถึงไม่ทำตาม หลังจากที่พูดจบ ร่างของคนเหล่านั้นก็ได้เดินทะลุกำแพงออกไปจากบ้านของผม พร้อมกับเสียงของสุนัขที่เห่าหอนกันเป็นทางยาว ถึงตอนนั้น ผมก็เริ่มเชื่อแล้วนะครับ ว่าทุกอย่างมันได้เกี่ยวข้องกันหมด และผมได้ทำพลาดไปจริงๆ เริ่มตั้งแต่ที่ผมไม่งดกินเนื้อสัตว์ ไม่งดการดื่มสุรา และมีหนำซ้ำ ยังนำของแก้บนในที่สุดท้าย มาดื่มกิน และยังแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนักดนตรีของผม ถึงตอนนี้ ผมก็เข้าใจแล้วนะครับ ว่าผมจะสารภาพทุกอย่าง ให้กับแม่ของผมได้ฟัง และจะแก้ไข เรื่องราวต่างๆให้ถูกต้องอีกครั้ง จนกระทั่งในช่วงเช้า ที่ผมได้ตั้งใจเอาไว้ ว่าผมจะสารภาพความผิด และเลิกกินเนื้อสัตว์ในวันนั้น แต่คุณผู้ฟังครับ มันไม่ทันแล้วครับ เพราะผมได้รับข่าวร้าย ว่าพี่ชายของผม ได้ประสบอุบัติเหตุอีกครั้ง โดยที่ครั้งนี้ พี่ของผมได้เสียชีวิตคาที่ และจากไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังจากวันนั้น ผมก็ได้สารภาพทุกอย่างกับแม่ของผม ซึ่งแม่ของผมก็ช็อกไปเลยนะครับ ท่านไม่สามารถทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เมื่อลูกชายคนหนึ่ง ได้กลับมาจากความตาย และใช้เวลาอยู่หลายเดือน เพื่อจะกลับมามีชีวิตที่ปกติอีกครั้ง แต่สุดท้ายแล้ว กลับต้องมาตายจากไป เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของลูกอีกคนหนึ่ง ทำให้จากที่ท่านนุ่งขาวห่มขาว ท่านก็ได้บวชชีทันที เพื่ออโหสิกรรมให้กับผม และทุกๆอย่างในชีวิต ซึ่งสุดท้ายแล้ว ผมก็ยังแปลกใจอยู่นะครับ ว่าทำไมเขาถึงยังไม่เอาชีวิตของผมไป แต่ก็คิดว่าคงอีกไม่นานหรอกครับ ส่วนในปัจจุบันนี้ แม่ของผมท่านก็ได้เสียไปแล้วนะครับ และผมก็หวังว่าในสักวันหนึ่ง ครอบครัวของผมก็จะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง ในที่ไหนสักแห่ง และผมก็อยากจะขอโทษทุกๆคน รวมถึงตั้ม เพื่อนที่ดีที่สุดของผมคนหนึ่ง ที่ผมได้ลากมันเข้ามาเกี่ยวข้อง และทำให้มันต้องจากไป และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ